ด้านของชลบุรีแต่งตั้งผู้บริหารท้องถิ่นรอบใหม่ 34 ราย เดินหน้าขับเคลื่อนพัฒนาท้องถิ่นทั่วจังหวัด ที่ห้องประชุมชลบุรีชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดชลบุรี นายพงษ์ทสิทธิ์ ปีจนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธีรายงานตัวและแต่งตั้งผู้ผ่านการสรรหา ให้ดำรงตำแหน่งสายงานผู้บริหารของข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นจังหวัดชลบุรีรอบที่ 6สำหรับการสรรหาในรอบนี้นะคะ มีผู้ได้รับแต่งตั้งรวม 34 ราย แบ่งเป็นจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี 1 ราย เมืองพัทยา 1 ราย เทศบาล 12 ราย และองค์การบริหารส่วนตำบล 20 ราย ทั้งนี้ตั้งแต่รอบแรกจนถึงปัจจุบันมีผู้ได้รับการแต่งตั้งแล้วรวมทั้งสิ้น 699 ราย จากบัญชีขึ้นทะเบียนทั้งหมด 1,649 ราย โดยมีผู้สละสิทธิ์ 17 ราย และยังคงเหลือในบัญชีอีก 933 รายในโอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้ให้โอวาทและมอบนโยบายการปฏิบัติราชการแก่ผู้ได้รับการแต่งตั้ง โดยเน้นย้ำบทบาทสำคัญของผู้บริหารท้องถิ่น ในการนำนโยบายรัฐบาลและจังหวัดไปสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน และพัฒนาท้องถิ่นให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืนพิธีในครั้งนี้จัดขึ้นด้วยความเรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจ พร้อมส่งแรงใจให้ผู้บริหารท้องถิ่นชุดใหม่ ปฏิบัติภารกิจเพื่อประชาชนด้วยความมุ่งมั่นและเสียสละต่อไปค่ะ